ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ของกิจกรรมความเพียรนะครับผม ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม นายสลาวินลำดับที่ หนึ่งสองหนึ่ง ครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เป็นครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตลาคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสังฆโมกขัง สักเคกัมเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลาธราวิสเมยคาคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมโสนกโรอายัมปทันตาธัมมโสนกโรอายัมปทันตาธัมมโสนกโรอายัมปทันตา สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังสรณังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่นมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมนาปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสัมธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติงมัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายิปุยนะ สานิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงมัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายิปุยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนามาภรวาปุริโสสมิจิตังวาปหังปสาริยปสาริตังวาปหังสมิชยวะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุลาหังสุ อัตโขตาเทวตาภควโตอภิวาทิตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตอัตติเกอิมังกทังคภาสิมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคันตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังคภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารทิวเนตานิขังเหตุวาอิทริยานิลักขันติปันติตาติ อัตโขวปลาเทวตาปะขอโตเสนเกอิมังกะลังกภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหาจามเนชาเตจันติสุธาพิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขวปลาเทวตาปะขอโตสันนิเกอิมังกะลังกภาสีเกเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะนามุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขอัปภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตา เหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอเหภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิแอติคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนมสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกัมมนุกัสสามิยัตถภูมาตถาติตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสพิสัมพุโนโอทัสมานาสาสุธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะถภิกขโวเตจะอาตปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสนังอปเกสตมัตถขุงทิสาหัสสังอาสาสัสลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตถสุงอปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาปุตตาอาหุงตัญญสพังอภิญญะอวคิตวนะจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะถภิกขโวเยวหังจิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัตตาคิลาติสหัสสายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิจเตโสรัสสหัสสายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกเวโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัปปนังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตปิตสัพพะโว อินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตสัพพะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคนังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาอาตังสุเวเนกาปิลวัตเวเตสังมยาวิโนทัสสะอคูจานิกาสทามยากุเตนถุวิเวเกนถุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามเสโถจักกินุคันถุนิคันถุจัปปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจะมาตาลิติเสโนจัคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริวัชสา อิติจเยจราชโนคันธภาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกากัมพระสตระอาคูบายาคาสหายาติภิยมุนาทัตถาจะอาคูนาคายสติโน เอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธิจักคูวิหายสเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคราชานมาสิสุปันนโนเขมมะกสิพุทโธสานาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะ สัมมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสเสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาลาโทนมุจิสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสนหิตวาผลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวยุตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนเอลทเสเตสสากยาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโน โมทมานังภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสหาลีจะอาสมาจทเวยมาจันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาสนขตานิปุรักิตวาอาคูมัทวลาหกาวสุนังวัสโกเสโถสโกปะคาปุรินโท ทัสเสเตทัถากายาสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมขีสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัถากายาสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัถากายาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยดิสาอภิวัสติทัสเสเตทัถ อาทัถากายาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัถากายาสเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนันตตวนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสดิสาสหะปวุทชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังคะเคโคคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาบรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะพมโลกนังมหาพมาทิติตติอุปปนโนชุติมันโตพิสมกโยยสติโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกสวติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมเก มาระเสนาภิกามิปันสกันสมันทิยังเอถคันทัถะพันธถาลเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาวมุจิถาโกจินังอิติตถะมหาเสนโนปัญหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัตสรังกโตนะเพระวังยถาปุสโกเมโคธนยันโตสวิจโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญญสพังปิญญะอวคิตนะจักุมารตโตมันทิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตเชนะถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปะกมุงในสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ แปดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพรณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคเยตระโคภควาปัญจวิคีเยภิกขุมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัปพิเชเตนะนาสิตภายโยจยังกเมสุกามาสุขานิกานโยโคหิโนคโมปตุชนริโคอนาริโยอนัสสันหิโต โยจยังอันตกิลมัฏฐานุโยโคทุกขูอนาริโยนัสสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภวันเตนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติ กัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติอายะเมวะอริโยทังคิโกมัคโคเสติทังสมาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวายาสัมมากัมมโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริสจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอปิยหิสัมปโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริสจังอายายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสาคตาตตตราพินันทินีเสติทังกรรมตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสาวิราคานิโรโธจาโคปฏินิสักโกมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามณีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมัคโคเสติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนัสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริเยตันติเมภิกขเวปุเพอนัสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนัสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิถังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิถังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหินติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขมนิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขมนิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขมนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขมนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมานเกสัพพมะเกสัสมณพามนิยาปัจฉายะสัทเทวนุสยนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณทัสนัง สุวิสุทธังอโหสิอทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมานเกสัพพมะเก สัสมณพามนิยาปัจฉายะสัทเทวนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงยานันจะปนะเมทัสนังอุทปาทีอกุปาเมวิมุตติยมันติมาชาตินัตติฐานิปุณพวติอิธมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภติตังอภินันทุง อิมันสมิงจัปปนะเวรกนัสมิงพัญญมเนอายมโตกุฏยสะวิรชังวิตัมมลังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจีสมุทัยธรรมังสัพพันตังยโตธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัตมุสาเวสุงเอตัมภควตาพนัสยัง อิสิปตเนมิกเยนุตลังธรรมจักังปวัติตังอปปติวเจงสมเนนะวาพมเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาพมุนาวาเกนจิวาโลกสมิติ ภูมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตมุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตมุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสสวตีเทวาสัตมุสาเวสุงปรณิมิตวัสสวตีนังเทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัตมุสาเวสุงเอตัมภควตาภรณสยังอิสิปตเย มิคตเยนุตลังธรรมจักังปฏิตังอปปติวเจยังสมเนนะวาภเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาภมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะยาคเนนะเตนะมหุเตนะยาวพมโลกาสักโทอภุกคาจิ พยัญจะทัสสัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปวิธิอัปปมาโนจะโอละโลโอภโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัฏโพโกทัญโยอัญญาสิวัฏโพโกทัญโยติอิติหิหังยสมโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุกโตลกวิทูนุตโรปุริสธรรมสาริสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกอุปนยิโกปัจจตังวิทิตโพยูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังยตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังกุดวังวลังหิตังเทวนุสนังพุทธเตชนะสุขินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปะสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตชนะสุขินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปะสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะสุขินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวุปะสเมตุเต สิบสามชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาสถังกโรตุพุทธาทวิสตินายกาสัพเพปิดาไมหัง มัทเกเตมนิสราสีเสวิโตไมหังวุโธธโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลขัตถิเมอนุรุโธสลีบุโรยทักขิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงวคารโนจวามเกทักขิเนโสเนไมหังอสุนันทลาหุลากัสโปจะมหานโมอุปสุงวโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสีสัมปโนสวิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสมหังวัฒเนนิจังปริฐาสีคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวีเทระปัจจอิเมชาตา นาลเตติลกามะมะเสสาติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาเสติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรสาชลันตาเสเตชนะ อังคัมมังเยสุสันติตาระตังโพโตอาสิ ทักขิเนเมตตาสุตกัง ทัชขังปัจจโตอาสิวัมเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปริจันจะอาตานันติยสุตกังอากาเสชนังอาสิเสสาปการสันนิตาชินานานาสังยุตาสัปปะการะลังกตาวัฏาปิตาทิสัญชตาพาหิรัสตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตเชเตสาวัสโตเมสกิจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัจจันหิวิหารตังมหิเตเลสทาปริงมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิชิมันโตสุกโตสระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโยสัทธมานุภาปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ สิบสี่ปาหุงมหากาพาหุงสาสามพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตาโกรสเสนมาลังธนาริธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ มาลาติเลกัมมะพิชิสปรติงคนลัมปนาลวะกัมมัตถายะขังคติตันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทวกิจกมัสนีวะสุทานันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิอุคิตะคะคะมติหัตถสุทานันตังทวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ กัตตวนะกัทมุทลังอิวะคพินียาจินจยะตุจะวจนังชนะกยมัชเชสันเตนะสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวันทพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิปุถังมหิถิปุเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชมังคลานิ ทุกขหาทิฏฐิพุจเคนะสุทัตถหัตถังพมังวสุทธิชุติมิตปกาพิธานังยานาคเทนะวิเทนาชิตวามรินโทตันเตสาภตุเตชมังคลานิเอตปิพุทธชมังคละอัตคาหโยจรันทิเนสรันเตมตันหีหิตวนะในกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมเยอะนโรสปัญโยมหากรณิโกนาโถหิยสปปะเนนังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัฒนะโหตุเตชมังคลังอาชันโตภุริยโมเลสกยานังทันทิวัฒโนเอวังตวังวิโยโหหิ ชะสุชมังคะเลอปาราชิตปังเกเกปิเสปฏิโปคะเลอภิสเกสัพพพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตเจสุริถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวนะลภันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนัสทธาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนัสทธาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภเวนัสทธาโสเถภวันตุเต สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลปุติคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขวุสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจัตเตสัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะกิตยะจะอัมเหลักขตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปปุณยมะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทลังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุฒิภาวยะสัตนังเมมิถังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจาระฉังนิจังลักขันติปุตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทนังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาสัพพวนาพิตาโหตุคาฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสมงคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลัง อรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันยังพลังอรหันตนันเตชนะขมนามิสัพพโส ด้วยภาพแห่งสัจจะอธิษฐานภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยและสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐียอดเศรษฐีเหรียญครูหกสิบแปดจตุจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ข้าพเจ้า บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกอย่างทั้งสิ้น เจริญประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน เจริญต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเกิดเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยุทธศิริทุกท่านด้วยเทอญ